ครับมาซ้ำหมาย ประจำเนี่ยครับ ช่อง เข้าไปเนี่ยครับ เรามีตัวกัดป่ะตีพักอะไรยังไม่มีครับ ยังไม่มีตัวกัด มีแต่ปลานิล ปลานิลลอยหลายตัวเลยเนี่ย กัดสักตัว เสียชื่อช่องเด็ด ชื่อช่องเด็ดไม่ได้นะ
เหมือนกันเลย
ปลานิลเพียบเลยข้างในน่ะ
นะ
ปลานิลอยู่ลอยอยู่ข้างในน่ะ
อืมมองเห็นนะ
เห็นน้ำไหวๆอยู่นะ
อะไร
ครับ
ตัวไม่โตนะตัวนี้
ไม่โตเท่าไหร่ น่ากัดมากเลย น้ำก็ปล่อยมาจากไหนไม่รู้น้ำเยอะฝนไม่ได้ตก
กัก กักด้วย
ฮะ
กักกักด้วย
ก็กักไว้อะ
อืม
ฮะ
จะทำสถานนี้ยังไง
อ๋อเออเหมือนน้ำ
บอล หรือว่ากักลอยกระทงก็ไม่รู้
เออสงสัย <laughs> สงสัยกักลอยกระทงเหรอ
อืม
เออน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ย กัดมากเลยไม่กัด
กัด
ใส่มันเข้าไปอยู่นั่นได้หมดแล้ว อ่าอะไรไม่รู้ปุ๊บปุ๊บ ควายเลี้ยงอยู่ตรงไหนอะฮะ
บอกเออ เอาดิ
นะ
ตัวไม่โตกันไหมเปล่า
ใช้ได้ครับเต็มปาก โอ้ใช้สวยอยู่
นี่ก็กินมา
ติดไม้อีก
มาทางนี้มาทางนี้อย่ามานี่อย่ามา
โอ้ใช้สวยครับใช้ได้
อืม ดูนี่
โอ้ เทเลยตอนนี้
สามตัวพอมือ
<laughs> ที่ย้ำตั้งนานแล้วเนี่ยไม่กลับ
การจับงานไม่กลัวสะบัดมือ
มัน บางทีก็สะบัดอยู่ครับ แต่สวยเลยครับตอนนี้ วิดีโอลงในยู <laughs> สวยยูทูบ สวยงามเลยตอนนี้น่าจะประมาณสามขีดกว่าๆสี่ขีดได้ครับประมาณสี่ขีด ตีย้ำอยู่ตั้งนานกว่าจะกัด มาครับแต้มแรกครับผม สวยงามเลยครับ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับผม ลองเปลี่ยนว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนไปตีใหม่ครับที่ เมื่อกี้ครับ ที่เดิม ตีขึ้นมามันอยู่ตรงนั้นที่ตีครับ มันก็เดินมาเนี่ย คลองคลองขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวตีไปก่อน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็กลับมาย้อนมาตีที่เดิมอีก ไม้เยอะ แดดร้อนแดดร้อน ช่อนนอนแอบบ้างฝั่งนู้น ลื่นล้ม ช่อนนอนแอบอยู่ น้ำตื้นๆฝั่งนู้นท่วมไปฝั่งนู้น น่าลุ้นเลยฝั่งนู้นอ่ะ มีหรือเปล่านะ น่ามีมากนะ ไม่ถึงหญ้า น้ำตื้นๆใบไม้เยอะ อุ้ยหลุดครับ ลากมาเลยตัวใหญ่ด้วย ไซส์สวยเลยครับ น้ำพุ่งมาเป็นคลื่นเลย ผมลืมกดส่งไปอย่างเงี้ย วัดเลยอ่ะมันมาหลุดตั้ง จะถึงตะลิ่งแล้ว โอ้ยไซส์สวยเลยนะ มาเป็นคลื่นเลยอ่ะ เสียดายมากเลยเนี่ย ว่าแล้วน่ามี หามุมตีเหรอ ตีล้วงเข้าไปข้างใน กัดเลย มาเป็นคลื่นมาเลยตัวสวยด้วย หน้าเท่าๆตัวเนี้ยตัวแรกนะครับ เสียดายเลย ลืมกดส่งสายไป สายมันตึงพอดีต้องกัดแล้วกดส่ง น่าจะสวยเลย แค่ลดคันอย่างเดียวไม่พอ สายมันตึงอย่างเงี้ย พอกัดผมลดคันนะวัดเลย นี่สายมันตึงอ่ะ ช่วงยังว่ากัดสายมันตึงอยู่ หย่อนคันก็ช่วยได้นิดเดียว ถ้ากดส่งอ่ะ สวยเลยเมื่อกี้ อืมเอาใหม่ครับ จะได้เลย สวยงาม กัด ไม่กัด ใต้ร่มร่มไม้น่ะน่าโดน เงียบ ขึ้นน้ำตรงนั้นตีที่ตีเมื่อกี้ ไม่กัด ดูครับ ดู หลุดอีกตั้งไม่รู้ ใช้สวยนะตึงเลยดึง ใช้สวยแล้ว โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นอีกครับ ใหญ่กว่าตัวนู้นอีกครับ สวยงามเลยตัวนี้ มาที่ร่มเลย เอาไปเต็มๆนะครับ เพดานบน โอ้ ใหญ่เลยครับ น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดขีดได้ครับตัวนี้ครับ ได้เลยครับหกเจ็ดขีด เดี๋ยวที่กัดเม่นยางแคระครับผม เข้าเพดานบนครับ สวยงามใหญ่กว่าตัวนี้ไหมครับตัวนู้นน่าจะสี่ขีดได้ครับ ตัวนี้ไม่ไม่ ไม่ห้าก็หกขีดนะครับตัวนี้ครับหรือเจ็ดก็ไม่แน่ ได้สวยแล้วครับ ตีใบไม้สองไม้ครับกัดเลย ใต้ร่มไม้นะครับใต้ร่มต้นกฐินนรงค์นะครับ ใต้ร่มนั้นนะครับ กัดแล้วกัดได้กดส่งไปหน่อยครับ พาสายวิ่งวัดเลยครับ สวยงามตัวนี้ น่าจะหกขีดได้ครับผมว่า สวยงามนะครับตัวนี้ครับ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับผม ครับ นานๆจะได้ สายสวยสักทีครับขอโชว์ปลาหน่อยครับ <laughs> นะฮะ น่าประมาณครึ่งโลครับครึ่งโลหรือหกขีดประมาณนะครับ สวยเลยครับผม เดี๋ยวที่กัดก็เป็นเม่นยางแคระครับผม สวยงามเลยครับตัวนี้ครับแต้มที่สองครับผม งามมากครับไปครับไปติดตามชมผลงานต่อครับผม ครับผม ครับสรุปคลิปนี้ก็จบเพียงแค่เพียงเท่านี้ครับผม ได้ไปสองแต้มครับ สวยๆเลยครับผม เป็นหมาย ประจำที่ผมตกอยู่สองสามคลิปที่ผ่านมาครับผม หมายเด็ดเลยครับหมายนี้ครับ ไปได้อีกตัวก็ถัดจาก ถัดจากจุดที่ได้แต้มแรกครับก็ไม่ไกลครับเป็นคลองเดียวกันนะครับ ถัดไปประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรนะมั้งครับได้ตัวที่สองครับผม ถือว่าหมาเลยครับวันนี้ครับได้ตัวสวยไปครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ